ครับทำไมต้องเลือกพรรคชาติไทยพัฒนาเบอร์ สิบแปด นะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือผมขยายความของคำว่าว้าวก่อนนะครับ ว้าวคำแรกก็คือ wealth นะครับ ก็คือเราจะต้องการทำให้ประเทศไทยมี wealth ที่ดีขึ้น O คือ opportunity นะครับที่จะสร้างให้โอกาสของประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ แล้ว wealth W ตัวสุดท้ายก็คือ wealth นะครับ wealth ก็คืออ่ะ welfare ก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยได้สวัสดิการต่างๆ ที่ดีเท่าเทียมกัน และสิ่งที่ผมอยากให้ประชาชนเลือกพรรคชาติไทยพัฒนาก็เพราะว่าเราจะสร้างประเทศที่ยั่งยืนเพื่อลูกหลานไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะไม่มีนโยบายเรื่องของประชานิยมมากนัก เพราะว่าเรารู้ว่างบประมาณของประเทศไทยเรามีจำกัดนะครับ เราควรจะใช้งบประมาณในทางที่มีประโยชน์ในการพัฒนาประเทศนะครับ แล้วก็เป็นงบประมาณที่สามารถสร้างประเทศได้ครับ ก็อย่าลืมเลือกพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ เบอร์ สิบแปด นะครับ ขอบคุณมากครับ